ไปจ้า
นะครับ สำหรับคันนี้นะครับในสนามนี้เป็นสนาม High Performance นะครับซึ่งก็จะเป็นสนามที่ใช้ความเร็วนะครับหรือมี instructor นั่งด้วย
ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีครับเราเป็นเครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะครับ ดังนั้น เราจะต้องมาลองในเรื่องของอัตราการเร่งต่างๆนะครับ
ตื่นเต้น
ซึ่งอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับคันนี้ผมทำไว้ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเครื่องเก่า สองพันห้าร้อย ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวตัวนั้นอยู่ประมาณ สิบสองจุดสี่ถึงเจ็ด นะครับ ดังนั้นตัวนี้ถือว่าตอบสนองได้ดีเวลาที่ผมเร่งความเร็วไปแล้วให้สังเกตว่าการ
อืม
เวลาที่เกียร์เปลี่ยนนะเราแทบจะไม่รู้สึกเลยมันนุ่มนวลมากนะครับ เวลาที่เราขับนะครับจับพวงมาลัยให้ตรงนะครับ เราหยุดนะครับเพื่อลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ โอเค ปลายแท็กจะเป็นมีป้ายคำว่าเบรกนะครับให้เราชะลอความเร็วหรือเบรกนะครับเบาลง เมื่อพร้อมแล้วครับออกตัวครับไปครับ ชะลอความเร็วครับเบรกนะครับ ดูการโยนตัวครับ
เสียวมาก
อ่าแล้วช่วงล่างหนึบมาก โอเคสำหรับตัวนี้นะครับเรื่องของ suspension นะครับ เอ็น วี เอช นะครับจะดูว่าความนุ่มนวลขออนุญาตปิดแอร์ครับ รถเราเงียบลงนะครับอ้าวเงียบขึ้นด้วยนะครับ
ลง
จะเห็นว่าช่วงล่างแน่นขึ้นนะครับหนึบขึ้น แล้วก็เสียงแรงสั่นสะเทือนต่างที่เข้ามารถน้อยมากนะครับก็จะไม่มีเนื่องจากว่าเรามีการเปลี่ยนวัสดุนะครับที่เมาส์นะครับในการยึดระหว่าง body นะครับกับแชสซีทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นนะครับ จากนั้นให้เพิ่มความเร็วครับเป็นความเร็วที่ สามสิบถึงสี่สิบ ไม่เกินนี้ครับเราจะ มาในเรื่องของการเปลี่ยนเลนโดยกระทันหันนะครับขณะที่ขับรถไปรถคันหน้าทำสิ่งของตกมาสิ่งที่เราต้องทำคือหักหลบครับ
หักหลบ
ครับจะเห็นว่าผมไม่ได้แก้อาการรถเยอะนะครับนี่คือการตอบสนองช่วงล่างดีมากรถคันนี้นะครับมีในเรื่องของ
ใช่ ทำไมมันหนึบจังวะ
Lane Departure Warning นะครับมาทำการตั้งแต่ความเร็วเท่าไหร่ครับ
โคตรหนึบ
ถูกต้องครับเจ็ดสิบครับโอเค
ห้าสิบ เดี๋ยวพี่หนูช็อกอยู่แกกับเมื่อกี้
พอความเร็ว พอความเร็วเจ็ดสิบนะครับผมค่อยๆกินเลนเหมือนหลับใน จะเห็นว่ามันดึงเห็นนะมันดึงกลับนะครับ
อ๋อดึงกลับ อืม
มันจะไม่ทำงานก็ต่อเมื่อหนึ่งความเร็วไม่ถึงสองเราจงใจที่เลี้ยวเข้าไปหานะครับการดึงกลับมันจะดึงกลับเบาๆนะครับให้ผู้ขับสามารถประคองพวงมาลัยได้ดังนั้นถ้าเราจงใจเลี้ยวเข้าหา
อืม หาเลน
เลนเลยมันไม่ทำงานนะครับ
อืม
หรือเราเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ทำงานนะครับ station ต่อไปครับในเรื่องของ handling นะครับเราใช้ความเร็วที่ไม่เกินสี่สิบนะครับเวลาที่ขับไปแล้วนะครับดูซิว่าน้ำหนักพวงมาลัยเป็นไงบ้างนะครับ โยกซ้ายโยกขวาเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแกนพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับตัวใหม่นะครับผู้ขับ
อืม
บางครั้งขับไปแล้วบอกว่าเอ๊ะพวงมาลัยมันรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะครับเพราะมันมีชดเชยในเรื่องของรอบพวงมาลัยด้วยนะครับตรงนี้ก็ทำให้ผู้ขับขี่สะดวกขึ้นขับแล้วเขาบอกว่าเหมือนขับรถเก๋งเลยนะครับ
จากรู้สึกนิ่ม
อืมใช่
เนื่องจากว่าพอลูกค้าที่ใช้รถเก๋งมาแล้วพอมาขับ รถที่เป็นรถกระบะ segment อย่างนี้ครับจะเห็นความแตกต่างนะครับซึ่งน้อยมากซึ่งมันแบบว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ในรอบแรกเป็นรอบดูทางนะครับ รอบต่อไปขับเองนะครับ หวังว่าคงจะจำทางกันได้นะครับ หรือไม่ได้จำเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมี instructor นั่งด้วยนะครับ
ช็อกอยู่ค่ะเมื่อกี้
ตกใจอยู่
หนูยังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลยค่ะเมื่อกี้
อ๋อจุดเริ่มต้นนะครับโอเค
ใช่
ยินดีครับ